สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ พบกับครอบครัวน้องนาตยาพิวัฒนานะครับช่วงเย็นๆนะครับ ก็วันนี้นะครับ มีของมาส่งนะครับ มาแล้วครับ มาแกะดูว่าเป็นอะไรนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ
ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่สุนะคะ ส่ง กล่อง น่าจะเป็นกล่องน้ำพริกนะคะ
ครับผม
มาให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ
ที่ได้อุดหนุนคุณแม่แดง
ค่ะ
นะครับ แม่แม่ เอฟ ซีท่านไหนนะครับจะอุดหนุนคุณแม่แดงก็
แม่สุแม่สุ
ไอ ดี ไลน์ควรไก่มาได้นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าน้ำพริกนะคะ น่าจะได้ทานเย็นนี้นะคะ
ครับคือน้ำพริกกากหมู
ค่ะเดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงนะคะแม่ค่ะ เพราะว่าอ่าคุณแม่สุนะคะ ได้สั่งจากคุณแม่แดงนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่สุมากๆเลยนะคะกับคุณแม่แดงด้วยนะคะ
ครับผม ขอบคุณนะครับ
มาถึงแล้วนะคะโอ้โห น่าทานมากเลยนะคะ น้ำพริกกากหมูน้องกวางชอบ <laughs> น้องกวางชอบทานนะคะ แต่ยังไงเนาะนะคะน่าจะได้ทานเย็นนี้นะคะ
จะแบ่งให้คุณป้าสงวนด้วย
ใช่ค่ะ อ๋อ หอม อืม
ชิมหน่อยครับ
เอากินกับข้าวสวยห่อนๆอร่อยเลยค่ะ นะคะก็ เป็นน้ำพริกกากหมูนะคะ จำนวน สอง
อืม
สี่ห้ากล่องค่ะห้ากล่องนะคะ
อร่อยครับ
ขอบคุณแม่สุมากๆเลยนะคะกินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ อืม อร่อยหอมกระเทียม
แซ่บครับแซ่บ นะครับแม่ๆท่านไหนสนใจนะครับก็ ไอ ดี ไลน์ควนไก่มาได้นะครับ แซ่บบ่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับช่วงค่ำพอดีนะครับ
ข้าวสวยข้าวสวยข้าวสวยแล้วก็
โอ้ข้าวสวยก็ได้บ่
แตงกวาค่ะแตงกวา
อือหือ
อืมอร่อย เดี๋ยว พรุ่งนี้นะคะ จะให้คุณน้าละไมด้วยหนึ่งกล่อง
แบ่งแบ่งกันนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่สุมากๆนะครับ
ก็ กราบขอบพระคุณแม่สุมากๆเลยนะคะแม่สุขาขอให้แม่สุนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ที่สิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาพระครูบาประกรรมปกปักรักษาแม่สุและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็ ขอบคุณที่รักเอ็นดูครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะแม่สุขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผมก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับมาถึงแล้วนะครับ
น้ำพริกกากหมูมาถึงแล้วค่ะ
กราบขอบพระคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ